ปล่อยให้มันหมุนไหม
ถู อึด
ปล่อยให้มันหมุนน้องพลอยปล่อยให้มันหมุน
อึด แต่เล่ไปหับทวดมานั่นอยู่พอดีไปกวาดหน้าบ้านปะกวาดหน้าบ้านออกกวาดหน้าบ้านให้กวาดอยู่
ต้องยานถือขาโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงเลยเออ
เพิ่นเพิ่นนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วานเข่าเหลือให้หนึ่งสูบน้ำออกบ่อแล้วพี่น้องน้ำไหล ยังสูบบ้านได้บกติพ่อนี่
มันเห็นสิไผแล้ว
เต้
มันสิบกอยู่
มันมันมันบ่มันยื้อกันกับหวยบ่
แม่น อยู่น้ำย่ำอยู่กัน
น้ำไหล
เออเราเฮ็ดจังไหนที่นี่ต้องสูบออกเต้
สูบออกแล้วจะไถบ้านไหม
เออ
ได้ยังไง อีกสองมือบกหรอก
ปาด
น้ำกับหวยน้ำน้ำน้ำอยู่กัน
โอ้ยบ่คือดอกตกกาว
เขากับหัวกระวาน
ถ้าตกอยู่
อืมตกกาถ้าดำเอาให้เนี่ย เพราะว่ามันคุมแห้งมันอยู่กันกับสา แม่นอันนั้นน้ำก็เหยียบไปพอ แม่นแม่นแม่นหน้าฝนหนานั่นน้ำน้ำก็สิเหยียบมันเถอะสิบ่ได้เข้าปานใด มันสิได้เฮ็ดสาปล่อยป่าติเนาะเนาะ
เดี๋ยวบ้าน
แสน
จ้า
แสนลูกกวาดบ้านไปแล้ว
จ้า มึงจังเงือคิดไปคิดมาก็จกมัน เฮ็ดคัน
พี่นาดำเอา
คู
พี่นาดำเอาโต๊ะก้าอย่างคนมือเดียวจ้า
เลยเลย
จ้า
ลงเรือเต้น
ฮะ
อยากเต้น
เอาเปลี่ยนกันเล่น
ดำค่าใส่ใจมันแพงเงินบ่คืน
ยาวยาวยาว
อันวานวานมันบ่ได้ใส่ค่าใส่ใจหลายเด้
ยาวยาวแว่แมวแว่แมว
เดี๋ยวจับมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสีย ปล่อยปล่อย
แมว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 
ค่าแรงแพงก็ค่าเข้า
แมวแมวแมว แมวแมวไม่ถาม
แม่ฉลามฉลามอยู่ไหน
นี่บอกจับนม ไอ้ฉลาม อุ้ย
ฉลามอุ้ย
จับมือเขาทำไม
อันนั้นอะไร อันนั้น อันนี้อะไร
จับดีไหม
แมว
นิ่มไหม
แมว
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 นิ่มไหม
แมว
แมว
เอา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 
นี่แมว
น้องเพชรพี่พลอยขอดาวหน่อยลูก
ขอดาวก่อน
ว้า
ขอดาวก่อนน้องเต้ขอดาว
ไม่ปะนะ ไอ้ขอ
ขอดาวหน่อยค่ะ
เอ อขอดาวหน่อยค่ะ ทำทำทำปากหมูด้วยขอดาว ขอดาวปากหมู สวัสดีค่ะ คุณกรสิทธิ์เหรอมี
ขอดาวยายแตนหน่อยจ้า
มาใส่เก่งกินคือแท้คือยังวะ
น้องเล่นด้วยค่ะ เอา
พี่พลอยมีแต่เจ็บมีแต่แผล พี่พลอย มือวานมือก้อนนี่อันเอาก้นซ้อนแน่ก้นซ้อนให้แน่นซ้อนปาดก้นซ้อนให้แน่
น้องเพชรเลย
น้อง
จ้านั่นแหละเออม่วงกดซ้อนมาตนาสิได้ไปเอาพากันเอาไปกินอยู่
ไม่ไม่ตีไม่ตีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยให้
ใช่ล่ะ ตาโส ตาฝนอยู่กับหลาน เบิ้งพี่น้อง นี่ ม่วงมาตนา ตะละตาว่าเหลือหลายอยู่นะ นี่ ม่วงอันเขียวเสวย ตาไปนาเอามาให้ มันเป็นลาบอกม่วงซุ้มนี่ นี่เขาเจ้า นี่แต่แนวกินเฮาต้มแล้วแล้วเด้อนี่ต้มแจ่วฮ้อนแม่เหมียวเอาแจ่วฮ้อนให้เมื่อคืนนี่สุดหนึ่ง
คือได้หลายปานนั้นติ
เอาข่อยมาใส่เส้นใส่ผักเนี่ยย่างเฮาเด้
เออ
อันนี้ข่อยก็ต้มพะโล้ไว้ ต้มพะโล้ไว้ อันนี้มันมันเก็บไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องใกล้ละ
จะเบิ่งเด้อกัน
ฮะ
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนะ
โอ้ย ไม่แย่ง มัน เดี๋ยวโทรถามลุงวิทย์ก่อนมันอยู่ในรถหรือเปล่าคันหนึ่งอ่ะรถอ่ะมีคันเดียวเนี่ยไม่เอาลงรถให้หนูเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาโทรศัพท์ลงรถให้เลย
จะทำน้องบอก
อันนี้หน่อใหม่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่อใหม่ออกถุงก่อน
ไม่ไม่สวย
โย้ยไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอานะ งั้นยายเก็บนะ เอามานี่เอาไม้กวาดมานี่ เอามานี่ค่ะ
เอาเนี่ยแกะเนี่ย
เอามานี่ค่ะ เอามานี่เลยค่ะ มา เอามานี่เลยมาจัดการหน่อยสิ เอาไม้กวาดมานี่สิ เอาไม้กวาดมานี่สิ
เปิดบ้าน
มาให้ยายมาถ้าถูบ้านไม่เป็นไรถ้าเอาไปเล่นกันอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ถูกวิธี
โอ้โหมันน้อย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ทำไม่ทำ
นอกกอดได้ดิพ่อ
ตีเลย ตีนี่ตีเลย
อ่าน้องใหม่เซ็ตน้องไม่ส่งจ้าพี่น้อง เซ็ตไปจะแกงเอาไปแกงขอนแก่นน้ำ
ตีเลย
ให้ลูกกินน้ำ ใช่ไหม น้องใหม่ โอ้ยสับน้องใหม่ว่าเป็นพ่อคอยหักเลยตัวนี้มันว่าได้ได้นี่ยังสิ
เสียมันเพิ่นหักไป
เอา เตี้ย เออเบิ่งแน่พอบ่ได้เบิ่งแน่พี่น้องพอบ่ได้มองเอามันในตะไป
ขับไปก่อนขับไปก่อนจะที่จะก็เจอบิน
เด้อเอาเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปเซเว่นอย่างนี้เหรอคะโอเค เฮ้ย